มนุษย์ต้องการการยอมรับในสังคม ต้องการมีตัวตน และต้องการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเอง brand เนมเป็นหนึ่งในคำตอบที่ช่วยตอบสนองความต้องการเหล่านั้นให้กับมนุษย์ หลากหลายบริษัทไม่ว่าจะเป็นสินค้าด้านอุปโภคบริโภค แม้แต่สินค้าแฟชั่นต่างๆ ก็ล้วนแต่ต้องการให้ brand ของตัวเองเป็นหนึ่งใน Top of Mind ของผู้บริโภคในการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้า เชื่อว่าคนไทยต้องมีสินค้า1ใน 10 ของ brand เหล่านี้อย่างแน่นอน Apple LVMH Richemont Watches of Switzerland Group L'Oreal Nike Ferrari Porsche Visa Starbucks จะดีกว่าไหม ถ้าเราใช้ของ brand เหล่านี้ และยังสามารถร่วมเป็นเจ้าของบริษัท brand ชั้นนำระดับโลกได้ด้วย ด้วยการลงทุนในกองทุนรวมที่เน้นลงทุนใน brand ที่มีมูลค่า และอยู่ในใจผู้บริโภคนำไปสู่การเติบโตของหุ้นในอนาคต ผ่านการลงทุนในกองทุน ASP Top Brand บริษัทที่คาดว่าจะอยู่ในพอร์ตของกองทุนได้แก่ Apple ครองแชมป์ brand ที่มีมูลค่าสูงสุดในปี 2022 และถือเป็นบริษัทแรกของโลกที่มีมูลค่าบริษัทสูงกว่า 100 ล้านล้านบาท อีกทั้งยังครองส่วนแบ่งการตลาดสมาร์ทโฟนในกลุ่มพรีเมียม เป็นอันดับหนึ่งในไตรมาส 4 ของปี 2022 LVMH อาณาจักร brand หรูแห่งวงการแฟชั่น ตอกย้ำความเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีมูลค่าสูงที่สุดในยุโรป โดยมีมูลค่าบริษัทกว่า 14 ล้านล้านบาท โดยเฉพาะในปี 2022 louis vuitton ทำยอดขายสูงสุดในประวัติการณ์ทะลุ 7 แสนล้านบาท Richemont กลุ่มบริษัทเจ้าของ brand ที่เป็นที่รู้จักอย่าง Cartier Van Cleef & Arpels Vacheron Constantin IWC Piaget และอีกมากมาย โดยในปี 2022 บริษัททำรายได้มากถึง 720,000 ล้านบาท ซึ่งเติบโตขึ้นจากปี 2021 กว่า 45% Watches of Switzerland Group บริษัทร้านค้าปลีกนาฬิกาและเครื่องประดับหรู เช่น Patek Philippe Rolex Tag Heuer Omega และอื่น ๆ ความต้องการนาฬิกาและเครื่องประดับหรูยังคงมีอย่างต่อเนื่อง โดยในปี 2022 บริษัททำรายได้มากกว่า 45,000 ล้านบาท โตขึ้นจากปี 2021 กว่า 40% L'Oreal ผู้นำผลิตภัณฑ์ด้านความงามระดับโลก โดยตลอดเวลา 100 กว่าปีที่ผ่านมา L'Oreal มีการพัฒนาการวิจัยและนวัตกรรมด้วยเทคโนโลยีตามยุคสมัยอย่างเต็มที่ จนสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค โดยในปี 2022 สามารถสร้างยอดขายขึ้นไปถึงมากกว่า 1.4 ล้านล้านบาท Nike brand กีฬาอันดับหนึ่งในธุรกิจเสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬาของโลก โดยในปี 2022 สามารถทำรายได้กว่า 1.6 ล้านล้านบาท ซึ่งนับเป็นผลงานที่ดีที่สุดในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา Ferrari brand ซุปเปอร์คาร์ชั้นนำของโลก สัญชาติอิตาลี ขึ้นชื่อในเรื่องของความเร็วและความหรูหรา ซึ่งในปี 2022 เป็นปีที่ประสบความสำเร็จ ยอดขายสะสมทั่วโลกกว่า 13,000 คัน สร้างมูลค่าถึง 184,000 ล้านบาท สูงขึ้นกว่าปี 2021 ถึง 19% ถือเป็นปีที่ประสบความสำเร็จของ Ferrari Porsche ผู้ผลิตรถยนต์หรูสัญชาติเยอรมัน เข้าตลาดหลักทรัพย์ไปเมื่อปี 2022 ที่ผ่านมา ส่งผลให้บริษัทมีมูลค่าตลาดราว 2.76 ล้านล้านบาท ขึ้นมาครองตำแหน่งผู้ผลิตรถยนต์ที่มีมูลค่ามากที่สุดในยุโรป visa บัตรที่มีส่วนแบ่งทางการตลาดสูงถึง 60% และยังคงรองรับเงินทั่วโลกกว่า 160 สกุลเงิน อีกทั้งในปี 2022 มีการใช้จ่ายผ่าน visa มากกว่า 192 ล้านครั้ง ซึ่งเติบโตขึ้น 17% จากปี 2021 starbuck ร้านกาแฟรายใหญ่ของโลก และมียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของโลก ปัจจุบันเปิดสาขากว่า 36,000 สาขา มีลูกค้าเข้าใช้บริการมากกว่า 100 ล้านคนทั่วโลก และนี่คือผลการดำเนินงานของกองทุน ASP Top Brand ที่ผ่านมา สอบถามข้อมูลและขอรับหนังสือชี้ชวนได้ที่บลจ. AssetPlus โทร 02-672-1111 คำเตือน ผู้ลงทุนโปรดทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน ผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต กองทุนมีนโยบายป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนตามดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุน ซึ่งผู้ลงทุนอาจขาดทุน หรือได้รับกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน หรือได้รับเงินคืนต่ำกว่าเงินทุนเริ่มแรกได้